สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เนี่ยมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยโบบอกเลยว่าโบมีเคล็ดลับในการอ่านแท่งเทียนแบบง่ายจริงๆเลยนะคะ มาแบ่งให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ บอกเลยว่าสองแท่งเทียนนี้ค่ะจะทำให้พี่เทรดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยโบจะพาพี่ๆนะคะ มาเทรดในส่วนของตลาด Forex นั่นเองนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้นะคะก็คือ IQ Option นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า IQ Option เนี่ยมีให้เราเทรดหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะคะ ตลาดทองคำน้ำมันนะคะ คู่เงินสกุลเงิน IQ Option นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปช่วงแรกเนาะโบจะนำสองแท่งเทียนนี้นะคะ มา ทำการ backtest ให้ดูว่ามันแม่นแล้วมันสามารถเทรดได้จริงไหมนะคะ บอกเลยว่าสองแท่งนี้ลักษณะการดูง่ายๆ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะว่าสองแท่งเทียนนี้จะทำให้พี่เทรดได้จริงๆหรือเปล่า ลองไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่หน้ากราฟแล้วเนาะนี้เนี่ยคู่เงินนะคะ เดี๋ยวโบจะพาเข้าไปเลือกในส่วนของการเทรดคู่เงินนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้นะคะโบจะเข้ามาเทรดในตลาด Forex มาเทรดคู่สกุลเงินนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยให้เราไปกดที่บวกก่อนนะคะ แล้วก็ เล็งไปนะคะที่ตลาด Forex นั่นเองนะคะ คู่เงินที่โบเลือกใช้นะคะ จะเป็นในส่วนของคู่ จี บี พี ยู เอส ดี นั่นเองนะคะทำไมโบถึงชอบเทรดคู่ จี ยู เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนตัวโบชอบเทรดทองคำนะคะ แล้วก็ จี ยู เนี่ยลักษณะการวิ่งจะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับทองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดแบบ Forex เนาะสกุลเงินเนี่ยโบก็จะชอบเทรดในส่วนของคู่ จี บี พี ยู เอส ดี นั่นเองนะคะ หรืออีกคู่หนึ่งนะคะที่ใกล้เคียงกันก็คือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะจ๊ะ ทีนี้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะอ่ะเราลองดูกันที่หน้ากราฟก่อน วันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะสอนในส่วนของสองแท่งเทียนนี้นะคะ ให้พี่ๆลองกลับนำไป test ดูนะคะสำหรับ time frame ที่โบใช้นะคะ โบจะใช้ในส่วนของ time frame ห้า นาทีนั่นเองนะจ๊ะ เราก็กดเลือก time frame ห้า นาทีไปเลยนะคะ แล้วก็กราฟนะคะ โบจะใช้เป็นในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะคะ หรือ candlestick นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของหน้ากราฟเดิมนะคะ มีในส่วนของเครื่องมืออยู่นะคะ มีในส่วนของเครื่องมืออยู่ที่โบลองเอามา test เล่นดูนะคะ ว่าโอเค มันใช้ได้ไหมนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่พ้นกราฟเปล่านะคะ โบก็จะนำ indicator อาร์ เอส ไอ ตัวนี้ออกนะคะ วิธีก็คือไปที่ indicator นะคะ แล้วก็ไปกดลบได้เลย โอเค เท่าที่ดูมาคือกราฟมันมาก่อนนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราเทรดตามกราฟ เราเทรดตาม pattern กราฟก็คือได้เข้าออเดอร์ก่อนที่จะมี indicator ประกอบแล้วนะคะ หรือสำหรับใครที่ใส่ indicator ก็ต้องยอมให้เขาไปนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ ถ้าเทรดได้กำไรก็คือจบนะ โอเคไหม อย่างตอนนี้เนี่ยสิ่งที่โบทำนะคะ ก็คือโบจะมาให้ดูสองแท่งนี้นั่นเองนะคะ แท่งเขียวใหญ่กว่าแท่งแดงพี่เปิดออเดอร์ buy ค่ะ แต่ถ้าแท่งแดงใหญ่กว่าแท่งเขียวพี่เปิดออเดอร์ sell ตามตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยโบได้ตีสองแท่งนี้นะคะ ก็คือแท่งแดงกับแท่งเขียวนี้เนาะ แล้วพอเราตีเสร็จปุ๊บก็คือว่ากราฟก็ลงจริงนะคะ อ่ะ แล้วลองดูสองแท่งนี้นะคะ เขียวกลืนกินแดงค่ะ พอเขียวกลืนกินแดงปุ๊บเปิดออเดอร์ buy ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างอื่นอีก จำง่ายๆเลยค่ะพี่คือเทคนิคการดูเนี่ยดูแค่สองแท่งพอนะคะ เทคนิคการเข้าเทรดของโบนะแบบว่าง่ายจัดนะคะ คือดูแค่สองแท่งอย่างตอนนี้ที่โบตีอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นแท่งเขียวกลืนกินแดง ถ้าเจอแบบนี้นะคะ คือต้องรอให้สองแท่งนี้ confirm ก่อนนะว่าโอเค มันกลืนกินกันจริงนะคะ ถ้าเป็นเขียวกลืนกินแดงก็คือเราก็เปิดออเดอร์ buy ไปนะคะ เพราะว่าในส่วนของฝั่ง volume ขา buy เนี่ยมันเยอะนะคะ มันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่กราฟจะขึ้นต่อได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูคู่นี้ค่ะ คู่นี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นแท่งแดงกลืนกินเขียวเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีจังหวะที่กราฟเนี่ยรูดไส้เช่นเดียวกัน เราก็สามารถที่จะทำกำไรแล้วก็เก็บออกได้แล้วนะคะ ลองไปดูกันอีก อ่ะ จุดนี้ค่ะ จุดนี้แท่งแดงกลืนกินเขียวค่ะทุกคน ถ้าเจอแท่งแดงกลืนกินเขียวอันนี้เราก็จะเปิดออเดอร์ sell ซึ่งในส่วนของฝั่ง sell เนี่ยเขาก็ทำปลายไส้ลงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากนะ เพราะอันนี้คือใน time frame ห้า นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเทรดกันใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยระยะทางการเก็บกำไรก็จะมากขึ้นนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ค่ะ อ่ะ เราลองดูเห็นไหม แท่งเขียวกลืนกินแดงค่ะทุกคน กราฟก็ขึ้น เออ เพราะฉะนั้นสองแท่งนี้เนี่ยทำให้พี่สามารถเทรดได้แล้วค่ะ แล้วบอกเลยว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ อย่างตามตัวอย่างอันนี้แท่งแดงกลืนกินเขียวเราเปิดออเดอร์ sell ค่ะ และกราฟก็ลงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการดูเนี่ยคือง่ายมากนะคะ อ่ะ เราลองไปดูกันอีก เมื่อกี้โบวงไปค่ะ แท่งเขียวกลืนกินแดง ถ้าเจอแท่งเขียวกลืนกินแดงปุ๊บ เราเปิดออเดอร์ buy ค่ะทุกคน อ่ะ แล้วกำไรจะเก็บยังไงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราพอใจกำไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บได้เลย ตัวอย่างอันนี้ค่ะ แท่งแดงกลืนกินเขียวเราเปิดออเดอร์ sell นะคะจำง่ายๆ อาจจะลงน้อยหน่อยเพราะอันนี้คือ time frame เล็กเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในตลาด forex นะคะ ถ้าเทรดกันแบบว่าเอาระยะทางไกลๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโบจะดูที่ time frame เอช วัน กับ เอช โฟร์ เนาะ แต่ถ้าเป็นใน time frame ห้า นาทีค่ะทุกคนโบจะเก็บสั้นนะคะ หรือทำการ scalping นั่นเอง scalping ก็คือการเก็บสั้นเนาะ แล้วก็ใช้เทคนิคของ sniper นะคะ sniper คือการยิงล็อตใหญ่นะคะ ยิงล็อตใหญ่นะคะ แล้วก็เก็บสั้น สุดท้ายแล้วก็กำไรเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ที่โบนำมาแชร์ให้กับพี่ๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันง่ายๆอีกหนึ่งทีนะคะ ถ้าวันนี้พี่เจอแท่งแดงกลืนกินเขียว ต้องรอให้สองแท่งนี้ปิดแท่งก่อนนะ จนมันเป็นแท่งแดงกลืนกินเขียวจริงๆแล้วนะคะ ให้พี่กดออเดอร์ sell ได้เลย แต่ถ้าวันนี้พี่เจอแท่งเขียวกลืนกินแดงค่ะ ให้พี่เปิดออเดอร์ buy ได้เลย ซึ่งใน time frame ที่เราเล่นนะคะ สามารถที่จะเล่นใน time frame ห้า นาทีได้นะคะ แต่ระยะทางการเก็บกำไรเนี่ยก็อาจจะต้องเก็บสั้นนิดนึงนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ ห้าสิบ จุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้กำไรมากกว่านี้ ให้พี่ไปดูที่ time frame ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ time frame ที่ใหญ่ขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็น สิบห้า นาที สามสิบ นาที เอช วัน และ เอช โฟร์ ยิ่งเป็น time frame ใหญ่พี่จะยิ่งสามารถเก็บกำไรได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่พี่ๆมือใหม่นะคะ หรือพี่ๆที่เคยอยู่ในตลาดมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้เทคนิคนี้นะคะนำไปประกอบการตัดสินใจในการเข้าเทรดได้เลยนะคะ บอกเลยว่า รู้แค่นี้ก็เทรดได้แล้วนะคะ บอกเลยว่ารู้แค่นี้ก็เทรดได้แล้ว ระยะทางการเก็บกำไรแล้วแต่คนนะคะว่าเราพอใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าพอใจแล้วก็เก็บได้เลยนะคะ แต่สำหรับเทคนิคนี้สองแท่งนี้ทำให้พี่เทรดได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวลองเอาไปดูกันนะว่ากำไรเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใครที่เทรดได้หรือใครที่มีปัญหาหรือสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามนะคะ ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะมาตอบคำถามให้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ